แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะอันนี้
ครับ
Happy Christmas ล่วงหน้านะคะพี่บวย
ครับวันนี้คริสต์มาสเช่นเดียวกันครับ
<laughs> ค่ะค่ะพี่บวยตอนนี้เนี่ยเราคาดหวังกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันน่าจะมีซานตาคลอสแรลลี่หรือเปล่าคะว่าแบบ จะช่วยผลักช่วยดันตัวหนงตัวไหนยังไงบ้างพี่บวยมองยังไงคะตลาดค่ะช่วงนี้
ครับคิดว่าในส่วนของ ของขวัญจากซานตาคลอสนะปีนี้ผมว่ายังพอมีได้ลุ้นอยู่
อืม
นะครับเพราะว่า SET Index บ้านเราเนี่ยก็ถือว่าพยายามที่จะปักหลักนะครับ
ค่ะ
ประคองตัวใกล้ๆ 400 จุดคงรอขึ้นไปทดสอบเนี่ยอาจจะได้เห็นภายในช่วงประมาณ วันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับซึ่งยังมีลุ้นอยู่นะครับยังไม่ได้หักหัวกลับลงไป
อืม
แล้วก็หลุดลงไปเลยนะครับเพราะว่าก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5และ10วันได้อยู่นะครับ
อืม อืม โอเคใจชื้น
ครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงนี้ก็คือว่า
ค่ะ
volume การซื้อขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบาง ไปพอสมควรเลยนะครับล่าสุดเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ซื้อขายไป 28,000 ล้านนะค่อนข้างที่จะบางตา
อืม
volume future เองก็ลดลงไปด้วยนะครับตัว Safety Future ในซีรีส์ Z เนี่ยก็ถอยลงมานะครับส่วนหนึ่งอาจจะใกล้หมดอายุด้วยแต่ว่าก็ volume ของซีรีส์เดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้เห็นว่า ให้ตัวของ Set Index บ้านเราเนี่ยแกว่งวันนี้ High Low เนี่ยไม่ถึง10จุดนะ High บวก4จุด
น้อยมาก
Low ลบ4จุดเนี้ยนะครับก็
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับส่วน Set 50 นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับแกว่งตัวในกรอบในวันเนี่ยก็แกว่งตัว
อืม
นะครับ บวก3จุดลบ3จุดนะวันนี้ก็คือ High Low ของ เขาในวันนะครับก่อนที่ตอนนี้ก็ยังปิ่มๆเสมอตัวอยู่นะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ปัจจัยกดดันช่วงนี้ที่ดูแลตลาดหุ้น ในส่วนของเอเชีย แล้วก็ไทยเองอาจจะยังไม่ค่อย ไปไหนเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับลด อัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยความหวังนักลงทุนเนี่ยที่หวังเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามคาดเพราะว่าในช่วง นะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนประธานเฟดสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาชิคาโกหรือว่าประธานเฟดสาขานิวยอร์กเนี่ยก็ดูเหมือนจะแสดงจุดยืนว่าไม่ได้เร่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่อันนี้ก็ทำให้
อืม
ดูเหมือนตลาดหุ้นเอเชียก็ดู จะตึงๆไปเหมือนกันนะครับส่วนตัวของ ตลาด หุ้นเอเชีย ภาพรวมเนี่ย วันนี้ก็มีแค่นิกเกอิญี่ปุ่นที่บวกแรงนะครับบวกไป 1.1% ก็คงมาจากในเรื่องของการที่
อืม
BOJ ยังคงผ่อนคลายทางการเงินต่อเนื่องนะครับแต่นี้อาจจะไม่ดีกับไทยนะ เพราะ นะเพราะว่าเยนยังกลับมาอ่อนเนี่ยบาทเราก็ยังมีทิศทางที่
ค่ะ
เคลื่อนไหวไปสอดคล้องกับทิศทางของสกุลเงินเยนด้วยก็คือยังอ่อนอยู่ก็ทำให้
อืม
fund flow อาจจะยังไม่ได้มาไหลเข้ามาตามนัดแต่ว่าสิ่งที่หวังนะก็คือกองทุน ESG นะครับ
อืม
ESG Fund เนี่ยที่อาจจะมีโอกาส มาในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงในส่วนของกลยุทธ์ฟิวเจอร์นะก็อยากจะ
อืม
คงกลยุทธ์ด้านฝั่ง long ไปก่อนนะครับสำหรับ S50 ซีรีส์ Z23 เนี่ยครับคุณไอซ์ถ้าลองดูจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็ผ่านตรงเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
25 วันขึ้นมายืนได้แล้ว บวกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะผมว่ายังมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบ 870 ก่อนแล้วก็แนวต้านหลักๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ 883 ถึง 885 ก่อนที่จะไปเจอ
อืม
900 เนี่ยต้องผ่าน 2 ด่านนี้ก่อน
โหเพียบเลยนะคะด่านเยอะเหมือนกันนะพี่บวยเนาะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็การกลับมาซื้อของต่างชาติช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับซื้อวันช่วงวันพฤหัส
อืม
วันศุกร์เนี่ยซื้อหุ้นหนักแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ด้วยแต่ว่าพอมาเมื่อวานเนี่ยก็แผ่วไปเหมือนกันแล้วก็มีการ
ค่ะ
short future ออกมาเกือบหมื่นสัญญาอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่คงต้องตามดูอยากเห็นความต่อเนื่อง มากกว่านี้นะครับ
อืม อื
แต่จริงๆขอให้เขาหยุดขายนะผมเชื่อว่าถ้ามีแรงซื้อจากกองทุน
ม
นะครับกองทุนในประเทศเข้ามาเนี่ยก็น่าจะ ทำให้เห็นการฟื้นตัวได้เซ็ต 1,400 แล้วก็ SET 50 เนี่ยอาจจะขึ้นไปเหนือโซนบริเวณ870
อืม
จุด ก็ยังขอยืดฝั่ง
ค่ะ
long ก่อนนะครับหลุด
ค่ะ
860 ก็ stop loss สำหรับตัว SET
860
ครับ
ค่ะ โอเค ค่ะอันนี้เป็นยืนฝั่งรองนะคะ860เนี่ยจะเป็นจุด stop loss นะคะ
ครับใช่ครับแล้วก็ วันนี้ซีรีส์เนี่ยเทรดไปยังไม่ถึงแสนสัญญาเลยนะตอนนี้ 4:17 น.เนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะเพราะว่าแกว่งแคบแล้วก็ นักลงทุนที่อยาก trading เนี่ยผมว่ายังเทรดซีรีส์ได้จนถึงวันคริสต์มาสนะครับพอหลังจากนั้นไปเนี่ยก็ยังไง roll over ไปยังซีรีส์ถัดไปก็ได้ นะครับ
อืมอ่ะระยะสั้นๆยังพอได้อยู่นั่นเองนะคาดหวังกันพอได้อยู่เนาะอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ ครับ
โอเคมาอันนี้เป็นตัว
ครับ
TFEX ไปแล้วนะคะพี่บวยเราจะมีตัวในส่วนของตัว ตัวหุ้นบ้างไหมคะตัวหุ้นมีอันไหนบ้างเอ่ย
ครับในส่วนตัวหุ้นนะครับเราก็ ช่วงนี้อาจจะเลือกยากสักหน่อยแต่ก็ยังพอมี ตัวที่มีโมเมนตัมการฟื้นตัวให้เทรดตามได้นะครับก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทิศทางราคาน้ำมันดิบที่เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยนะครับก็น่าจะดีกับอย่างน้อยตัวของทาง นะครับปตท.สผ.เนี่ยผมว่าทรงเนี่ยเขาเริ่มที่จะนะประคองตัว กลับมาได้แล้วแล้วผมว่าน่าจะมีโอกาสนะกลับขึ้นไปทดสอบตรงเส้นค่าเฉลี่ย25วันเนี่ยแถวๆโซนบริเวณ150ถึง152อ่ะให้ในเขตนี้ไว้นะครับแต่กลยุทธ์เนี่ยอยากจะให้ตั้งรับรองนิดนึงโซนบริเวณ 146 บาท หรือ 145 บาทเนี่ยอาจจะรอย่อสักหน่อยนะครับ
อืมเพราะว่าตอนนี้147 บาทเนาะรอย่ออีกบาทสองบาทดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับน่าจะพอมีจังหวะอยู่เพราะว่า volume ก็ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ช่วงนี้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นหุ้นฝั่งรองนะคะพี่บวย
ครับ
มี ฝั่งรองมีอีกไหมคะ
ครับแล้วก็จริงๆ ฝั่ง long อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าราคาเนี่ยเริ่มยืนนะแล้วก็ ลุ้น rebound เนี่ยก็จะเป็นตัวของ PRM นะครับตัว PRM เนี่ยก็ นะครับราคาเนี่ยปรับฐานลงมาแถวๆ5บาทนะแล้วก็มีสัญญาณ bullish divergence ทั้ง Stochastic แล้วก็ RSI ด้วยผมว่าน่าจะมีโอกาสอย่างน้อยเนี่ยขึ้นมาทดสอบโซนบริเวณ5บาท30ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แนวต้านใหญ่ๆอยู่ที่5บาท50นะครับจุด stop เนี่ยก็ถ้าหลุดโซนบริเวณ4บาท92ลงมาก็ stop loss ก่อนนะครับ
อ่าโอเค4บาท92เป็นจุด stop loss นั่นเองนะคะสำหรับ PRM นะคะอันนี้จะเป็นตัวแบบกระจุกกระจิกน่ารักหน่อยนะคะราคาพอกรุบกริบนะคะ
ครับ ใช่ครับก็จะมีตัวไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไซส์ลงมา
อ่า
รองลงมาหน่อยครับ
ค่ะ ใส่ขนาดย่อมลงมาหน่อยนะคะค่ะฝั่งรอง มีอีกไหมคะพี่
มีมาฝาก2ตัวครับครับ
โอเค แล้วฝั่ง short ล่ะคะ
ฝั่ง short เนี่ยจริงๆเรายังไม่เห็น คือเนื่องจากมีมุมมองดัชนีน่าจะมีโอกาส ลุ้น rebound ขึ้นมานะครับก็เลยมองว่าช่วงนี้ short อาจจะลงไม่ได้ลึกนะครับสำหรับตัว short ครับ ครับก็เลยข้ามไปก่อนครับครับ
โอเค ได้ โอเคอ่ะเป็นฝั่งรองนี่คือเริ่มใจชื้นเลยนะพอพี่บ๊วยบอกว่ามีแต่หุ้นฝั่งรอง
ครับ
<laughs> นะคะปกติพอมีฝั่ง
ครับแต่ว่าก็แต่จริงๆจริงๆที่จริงๆหุ้นใหญ่ที่เราสแกนเจอนะตัวหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือตัว
short สลับมา
True True เนี่ยมันถอยลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็ปริ่มๆจะหลุดโซนบริเวณ5บาท ตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่8ธันวาคมเนี่ย ถ้ารอบนี้ True หลุด5บาทนะจะเป็นสัญญาณ ลงแรงได้เหมือนกันถ้าใครจะรอ short เนี่ย True หลุด5บาทลงมาเนี่ยหลุด498 4.96 ลงมาเนี่ยก็ต้องเป็นนะก็สามารถใช้กลยุทธ์นะ follow ฝั่ง short ได้ นะเมื่อกี้ที่คุณไอซ์ถามก็ จริงๆสแกนเจอแต่ก็ยังถ้ายังไม่หลุดก็ยังไม่ต้อง short นะครับเพราะว่าราคาก็พยายามทำฐานอยู่ตรงนี้ครับ ครับ
พยายามทำฐานอยู่นะสำหรับ True True เนี่ยเป็นตัวที่มีการเหมือนขยับตัวลงมาโดยตลอดเลยนะคะพี่บ๊วยเนาะ
ครับใช่ครับ
อืม โอเคนะคะอันนี้ก็จะมีหุ้นนะคะทั้งหมด2ตัวด้วยกันที่เป็นฝั่งรองนะคะก็คือปตท EP นะคะแล้วก็ตัว PRM นั่นเองนะคะส่วนฝั่ง short เนี่ย เตือนในส่วนของตัว True แล้วกันเนาะว่า True เนี่ย ถ้าหลุดแถวแถวประมาณ4.96 บาทแถวแถว5 บาทเมื่อไหร่นะคะก็น่าจะมี
ครับ
การลงที่รุนแรงนั่นเองนะคะโอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นในส่วนของขอไปตัวสินทรัพย์อื่นอีกนิดนึงนะคะพี่นั่นก็คือตัวของทองค่ะพี่บ๊วยเรายังไม่ได้พูดทองเลยเนาะว่าทองจะเป็นยังไงจะนิ่งๆไหมหรือยังไงดีคะ
ครับ ครับช่วงนี้ทองเนี่ยก็น่าจะ ดู นับชะลอตัวลงไปนะครับหลังจากที่ นับก่อนหน้านี้ผลการประชุมเฟดเนี่ยดูเหมือนจะ dot plot เนี่ยก็ทำให้เราดูมีความหวังนะว่า เฟดจะมีการ นับผ่อนคลายมากขึ้นนะครับก็ แล้วก็ทองก็น่าจะมีจังหวะฟื้นตัวแต่พอวิ่งขึ้นไปชนตรงบริเวณ 2,050 เหรียญก็ยังไม่ผ่าน นะครับ
อืม
แล้วก็ การที่ถอยลงมาเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดต่ำกว่า 2,000 นะผมก็เลยวางกรอบไว้ ทางด้านเทคนิคเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ด้านล่างแล้วก็ 2,050 เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับเป็นกรอบบนกรอบล่างซึ่งน่าจะเคลื่อนไหวต่อเนื่องบางทีอาจจะ ยืดยาวหรือว่าไซด์เวย์ไปถึงช่วงสิ้นปีก็ได้นะเพราะว่าหลังจากช่วงคริสต์มาสเนี่ยตัวของตลาดหุ้น แล้วก็ตัวของตลาดล่วงหน้าของทางสหรัฐเนี่ยก็น่าจะเริ่มที่จะ มีการชะลอการซื้อขายไปพอสมควรนะครับวอลลุ่มก็น่าจะหายไปเยอะเหมือนกันก็
อืม
ทำให้ถ้ายังไม่มีปัจจัยนับอะไรเข้ามาใหม่เนี่ยก็คิดว่าทองคำน่าจะ ไซด์เวย์ในกรอบนี้นะครับก็ยังไงเน้นอาจจะเป็นจังหวะ รอย่อลองแนวรับเพราะว่าก็ยังมีมุมมอง ทองคำเนี่ยยังยืน 2,000 เนี่ยยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ Up Trend Channel ในเชิงเทคนิคอยู่ นะครับ
อืม ค่ะอ่ะถ้าเกิดว่ามีย่อเมื่อไหร่ก็ดูตามแนวรับแล้วกันนะคะและแนวรับนี้อยู่ในส่วนเท่าไหร่บ้างคะพี่
ครับก็ให้ไว้2แนวนะครับโซนบริเวณ 2020 ก่อนแล้วก็ 2,800 เหรียญซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 25 วัน อาจจะไม่รอถึง 2,000 ก็ได้นะครับรอตรง โซนแนวรับ 2 แนวที่ผมให้เนี่ยแล้วก็รอนับจังหวะ
อืม
ดีดกลับขึ้นไปใกล้ๆ 2,050 อาจจะ trading ระยะสั้นก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจอีกหลายตัวของทางสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาแล้วก็ทองคำก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวตาม นะครับ ตาม
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลขที่ออกมานะครับ
อืมโอเคนะคะทองนะคะก็อ่ะรอดูแนวรับกันดีๆนะคะสำหรับแนวรับ2020แล้วก็แนวรับ2008นะคะอันนี้จะเป็นแนวรับจากพี่บวยนั่นเองนะคะพี่บวยคะขอมาดูค่าเงินกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับค่าเงินนะคะช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็จะเห็นการอ่อนค่าเล็กน้อยวันนี้นะครับก็ อยู่ตรงบริเวณ 35 บาทนะครับแนวต้านด้านบนก็แถวๆ 35.2 .25 นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 35 34.75 ก็เคลื่อนไหวเนี่ยวางกรอบไว้สักประมาณ 50 สตางค์ในช่วงนี้ จริงๆเหมือนกันนะครับตัวเงินบาทอาจจะไม่ได้แกว่งรุนแรงมากในช่วง
อืม
ท้ายนี้แหละนะครับ ก็มอง
อืมส่วนใหญ่ท้ายๆปีก็จะไม่ค่อยแกะไม่ค่อยแกว่งเนาะ
เราเนี่ย ใช่ครับเรายังมองจังหวะเป็นเด้ง short นะสำหรับ USD Future นะครับ
ค่ะ
USD Series Z23 เนี่ยก็ มองจังหวะถ้าไม่ผ่าน3ไม่ผ่าน 35 อาจจะมี ถอยกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
ไม่ผ่าน35นะคะอาจจะมีการถอยลงมาได้นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงินบาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีใครนะคะ มีคำถามนะคะ อยากพูดคุยนะคะ หรือว่าอุ๊ยอยากได้คำคมนะคะเดี๋ยวมีคำคมก่อนคริสต์มาสด้วยนะพี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่บ๊วยเตรียมตัวก่อน คำคมก่อนคริสต์มาสนะคะ จะยังไงดีนะคะ แต่อันนี้ก็มีคำถามนะคะจาก นักลงทุนนะคะที่มีการถามมานะคะในส่วนของ หุ้นนะคะที่เป็นพวก หุ้นที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะที่ช่วงนี้รุนแรงหน่อยนะคะก็จะเป็นหุ้นนางงามนะคะ พี่บ๊วยมองว่าอย่างไรบ้างคะสามารถดูกราฟได้ไหมเอ่ย
ครับก็ จริงๆเนี่ยราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็ เกินจากราคา IPO ไป เกิน 100% แล้วนะครับสำหรับตัว MGI เนี่ยยังไงก็ ตัวนี้อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะครับแต่ว่าอยากจะเตือนให้ลงทุนแบบระมัดระวังละกันนะครับถ้าเกิด เราเข้าไปลงทุนเนี่ยก็อย่าลืมใช้คำสั่ง stop order มันสามารถตั้งผ่านกระดานหุ้นได้นะบางทีราคาปรับฐานลงมาเร็วเนี่ยเราก็จะสามารถล็อกกำไรได้ถ้าเรามีกำไรหรือว่าคุมความเสี่ยงได้นะครับโดยที่ไม่ต้องยกหูโทรหา Marketing นะครับ รูปแบบ การตัดสินใจที่เป็นรูปแบบอัตโนมัติเนี่ยผมว่าดีกว่า การใช้อารมณ์ในช่วงนั้นเพราะว่าถ้าเรา
อืม
panic อยู่เราอาจจะตัดสินใจล่าช้าได้ นะครับเราก็
ค่ะ
ผมลองไปดูนะสัดส่วนการเทรดของ MGI เนี่ยมีสัดส่วนของ program trading ค่อนข้างสูง นะครับ
อืม
เพราะเขาจะมีรายงานในส่วนของรายงานประจำวันออกมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวเขาก็ติดอันดับเหมือนกันนะครับยังไงก็
โอ้
เทรดด้วยความระมัดระวัง นะครับ
ติดอันดับเลยใช่ไหมคะต้น
แต่คนที่ ใช่ครับคนที่ถือหุ้นมาตั้งแต่อาจจะได้มาตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยยังไงก็ อาจจะผมก็แสดงความยินดีด้วยแต่อย่าลืมนะครับล็อกกำไรด้วยครับ
ๆแล้วก็มาด้วยอะไร
อย่าลืมมีตั้งจุดในใจว่าอยากจะทำกำไรตรงไหนนะครับถ้าขึ้นต่อก็เทคไปแต่ว่าถ้าถอยลงมาจุดไหนที่เราจะล็อกกำไรออกมานะครับ
อืมมันไม่มีอะไรขึ้นแบบขึ้นตลอดไปอยู่แล้วเนาะพี่บ๊วยเนาะที่เราอยู่ในตลาดหุ้นกันมานะคะดังนั้นก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังกันนะคะอืมค่ะอ่ะมีแฟนคลับพี่บ๊วยนะคะขอถามคำถามหนึ่งมานะคะนั่นก็คือถามตัวหุ้น TU ค่ะพี่บ๊วย
สำหรับตัวของ TU นะครับช่วงนี้อาจจะมีการพักตัวลงมาแต่ผมว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยแถวๆ 14.5 เนี่ยก็น่าจะประคองราคาได้นะเราถ้ายืนได้ตรงนี้ผมว่ายังมีลุ้น
อืม
ดีดกลับขึ้นไปแถวๆโซนบริเวณแนวต้านเดิมก็ตรง 15.30 บาทนะครับตอนนี้แค่พักตัวครับเราก็ มองว่าน่าจะยัง ราคายังอยู่ในทรงของการ sideway up อยู่นะครับนี่เพิ่งพักตัวมา2วันครับ
ค่ะสำหรับตัว TU นะค่ะโอเคอ่ะมีทาง YouTube นะคะอันนี้แฟนคลับพี่บ๊วยแน่นอนนะคะ
ครับ
บอกว่าพี่บ๊วยคะพี่บ๊วยรบกวนดูแนวต้านถัดไปของตัว BCHT ค่ะเดี๋ยวเราเปิดกราฟ BCH ให้ดูด้วยเนาะ
ตัวของบางกอกเชนนะครับ
ให้ทีมงานเปิดกราฟ
ครับ
ค่ะใช่แล้ว
โอ้ปรับฐานลงมา4วันนะแล้ววันนี้ พลิกขึ้นมาได้วันเดียวเนี่ยจ่อจะทดสอบไฮของปีนี้เลยโอ้ถือว่าราคาเนี่ย พลิก ตัวกลับขึ้นมาได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็แนวต้านเดิมเนี่ย 22.20 บาทตรงนี้ให้นักลงทุนสังเกตไว้เลยนะ ถ้า
อืม
พรุ่งนี้นะขึ้นไปทดสอบแล้วทะลุผ่านไปได้นะโอ้ upside การขึ้นเนี่ยผมว่าก็ขึ้นได้เป็นบาทหนึ่งเลยนะครับอาจจะเจอ
อืม
โซน 23 24 ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทรงของการฟื้นตัวเนี่ยมันชัดเจนนะครับ
อืม
ตัว RSI เนี่ยก็ เนี่ยช่วงที่ผ่านมาประคองตัวเหนือ5โซนบริเวณ 50% ได้ต่อเนื่องนะครับก็
ค่ะ
บ่งชี้ว่าแนวโน้ม Sideway Up มันยังมีการดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะมีคำถามต่อเพิ่มว่าตัว BCH เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยแนวหนีอยู่จุดไหนดีคะ 20 บาท 90 หรือเปล่า อืม
ครับ ผมขอคำถามอีกทีครับคุณไหน
อ๋อค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะคะแนวหนีต้องอยู่ตรงไหนดีคะ
อ๋อถ้าเกิด วิ่งขึ้นไปแล้วชนนะเราไม่ผ่านเนี่ยก็ผมอยากจะให้ดูจุดล็อกกำไรเนี่ยก็คือเป็นโซนแถวๆบริเวณ21บาท
ค่ะ
21.5 นะครับโซนนี้
ค่ะ
ถ้าถอยลงมาก็ล็อกกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับแต่รอขึ้นไปทดสอบก่อนเผื่อจะได้ลุ้นผ่านไปนะครับ
อืม ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่บ๊วยมากเลยนะคะอ่ะให้คำคมนิดนึงค่ะพี่บ๊วยสำหรับไม่รู้ซันตาคลอสแรลลี่จะมาหรือเปล่าอ่ะนะคะขอกำลังใจจากพี่บ๊วยก่อนละกันเนาะ
นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
ของทุกๆคนนะก็ยังไงขอให้ทุกคนเนี่ย มี นับกำไรจากการลงทุนแล้วก็มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับเป็นแฟน Business Line and Life ไปทุกๆปี นะครับ ก็ขอให้มีความสุข
โอ้นะ
แล้วก็ ยังเจอกันอยู่ครับสัปดาห์หน้า นะครับ
ยังเจออยู่ค่ะยังเจอกันอยู่
ครับ
ค่ะโอเคค่ะพี่บ๊วยขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะก็อ่ะเรายังเจอกันอยู่นะนะคะสัปดาห์หน้าเรายังมีการเทรดกันอยู่นะคะ